ว้าวได้ลงใน คีย์บอร์ด เย้เลโก้ของไอเชียน มาดูกันว่า ในถุงมีอะไร กล่องหนักนะครับทุกคน เกือบจะไม่รอดนะ อันนี้ของเก้าขวบ เก้าขวบกับ ไปดูกันครับว่าฉันจะต่อได้ไหม ขอบคุณครับที่ส่ง เลโก้มาให้ใช่ครับขอบคุณครับ โอ้ยเยอะมาก ขอเอาแบบนี้ก่อนดีกว่า โอ้ ยากเกิน